จ้าจ้าหลังจากที่ผมไปนอนโรงแรมหลอนคนเดียว วันนี้ผมจะไปนอนค้างคืนในโรงแรมที่ถูกที่สุดในโลก ผม research ใน Agoda มาทำให้ผมเจอโรงแรมในจังหวัดขอนแก่นที่ถูกที่สุดในราคาเพียงแค่ห้าร้อยบวกลบแต่ ผมมีเงินแค่บาทเดียว ว้าว จริงไหมเนี่ย อยากจะบ้าตายอาเมอาเมเอาจะพาไปเที่ยวที่หนึ่งสนใจไหมไปเจอโรงแรมที่หนึ่งมาราคาคืนละแค่หนึ่งบาท
หนึ่งบาทมีที่ไหนเอาอุ้ยกระบอกกัน
มันมีจริงๆนะเอาไปเจอมาแล้วนะอุไปมาแล้วด้วยจองไปแล้วด้วย
อ้าวจริงเหรอ
ไปเก็บของเร็วไปเร็ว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 
ไปด้วยดี
เอาก็ไปดิเร็วเร็ว bye bye เอาล่ะเราเดินทางมาถึงแล้วพร้อมจะเห็นโรงแรมเราหรือยัง
ไหน
นับสามสองหนึ่งหันไปเลย
อะไรกันครับเนี่ยถ้าพาผู้ชายมาจะข่มขืนยังไงคนก็เห็นหมด
เราจะไม่ข่มขืนผู้ชาย
ธรรมชาติมากเลยนะ
อยู่ใกล้ธรรมชาติมากเลยนะ
เออเดี๋ยวมีอะไรกับผู้ชายแล้วคนเห็นนะไม่เอา
ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เราจะไปจับจองที่พักกันก่อนเดี๋ยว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 
อะไร
อุ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะมันมีประตูอยู่แต่ว่ามันโปร่งใส
จริงเหรอ
เข้าใจไหมจับดู
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
ใช่
จริงด้วย
ดีนะผมเบรกทันอ่าเราต้องใช้คีย์การ์ดคีย์การ์ดมันซ่อนอยู่อันนี้
จะรู้ได้ยังไง
ผมจำได้นะผมมีในนี้ไง สแกนก่อน
อืม
ตุ้งตุ้งติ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 ้ง เข้าไปได้เลย
เข้าเข้า
ห้องเลย
ขออันสีเขียวได้ไหมอ่ะ
นอนนี่เหรอ
ใช่อุ้ยสบาย
มันมีเตียงอยู่บนนั้น
อุ้ยตรงพื้นก็สบายไงอุ้ยนุ่มมากผมมันนุ่มมากเลยพี่เบียร์ใช่ ไม่ชอบ
เห็นทุกคนมีความสุขผมก็ดีใจ
ไม่ชอบ
เรามีเตียงที่โคตรเจ๋งอ่ะโอ้โห โคตรจะบ้าวิทุกคนดูที่ปลายเตียงของผมสิมีตัวอ่อนของจักรจันทร์ด้วยครับฟังเสียงดูนะธรรมชาติ ธรรมชาติลังสรรค์ทุกคนคิดว่าการที่มาโรงแรมเนี่ยอะไรสำคัญที่สุดครับห้องน้ำทีวีแอร์ฟิตเนสสระว่ายน้ำหรือว่าอาหารไม่ใช่ครับ มันคือเตียงนอน
มันนิ่มมากเลย
อุ้ยมันมีกำแพงตรงนี้ด้วยอ่ะ
มันมีกำแพงเหรอ อุ้ยระวังดิอย่าเดินมั่ว
อย่าไม่จัดการให้มันที่มีกำแพงไม่ได้เพราะมันต้องใกล้ ธรรมชา
จะทำอะไร
ติ
เฮ้ยอย่าไปพังโรงแรมเขาไม่ได้อย่าไปพังโรงแรมเขาอย่างนั้นโอ้โห
ไปของนี้ด้วย
พังหมดแล้ว
เฮ้ย มองเห็นวิวแล้ว
ดีนะครับทุกคนครับที่ค่าประกันแค่หนึ่งสลึงกับค่าพักโรงแรมหนึ่งบาททำให้เรารอดในคืนนี้ไปได้เราจะวางสัมภาระกันตรงนี้กันก่อนนะครับแต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยพี่ก๊อตจะนอนเตียงนี้ส่วนพี่เมย์จะนอนเตียงนี้ใช่ไหม
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่มีเตียงใครจะใจดีให้ผมนอนด้วยอ่ะ
เออพี่
ฮะ พี่เมย์
ใช่
โอเคเราจะแบ่งกันคนละครึ่งนะครับโอ้โหเตียงมันเป็นแบบสปริงนะครับคือมันนุ่มนะมันยวบให้ทุกคนสังเกตนะดูที่ตูดผม
จึง
ใช่มันเด้งดึงดึงอะไงมันดีมากมันเป็นสปริง
ทำไมผ้าห่มมันดีจังเลยอ่ะมันทำจากขนแกะหรือเปล่า
ขนแกะเลยเหรอ
ใช่
ไฮโซมาก
แต่ถ้าเกิดขนแกะตอนนี้มันหน้าร้อนเราตายเราตายได้เลยนะเพราะมันร้อนมาก และเรามีเตียงที่เป็นโครงเหล็กสีดำนะครับแข็งแรงทนทานมากเลยไม่
เฮ้ย
มันนุ่มมากเลย
จ้า
เฮ้ย
ทำไมทำไม
เฮ้ยตีกันแล้ว
ทำไม
เฮ้ย
ทำไม
ขอโทษค่ะ
ไม่ให้อภัย และเรายังมีหมอนสองอันนี้นะครับทุกคน
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
โอ้โห
โอ้โห
คือถ้าเกิดคิดว่ามันเป็นคืนละหนึ่งบาทนี่มันเป็นอะไรที่หรูมากเลยนะครับดูลวดลายของเขาสิมีสีทองประดับด้วยอ่ะอะไรอย่าทำอย่างนั้น
ของแท้หรือเปล่า
จะลองดูมันแข็งแรงไหม
จะพังอีกแล้วแต่ว่าด้านนี้อ่ะมันมีเหล็กที่หายไปสีทองไปไหน
เฮ้ยโดนขโมยไปหรือเปล่า
เป็นไปได้ไหมว่านักท่องเที่ยวคนก่อนหน้านี้เขาขโมยทองไปแล้วหนึ่งเพราะว่ามันมีมูลค่ามากเพราะฉะนั้น
ใช่
เราก็จะขโมย
เราเอาบ้าง โอ้โห
เราจะขโมยไปหนึ่งอัน
โอ้ยรอบน้อยแค่เอาอันนี้
เอาอันนี้ด้วย
อันนี้ใหญ่ๆไปเลย
ทำไมเป็นคนไม่ดีทุกคนมานี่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 เร็ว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 อากาศมันร้อนไหม
เหรอ
ร้อนมาก
โอเคก่อนที่เราจะมีคืนที่แสนพิเศษกันที่นี่ผมจะพาทุกคนไปกินชานมไข่มุกที่อร่อยที่สุดในประเทศและถูกที่สุดด้วย
จริงเหรอ
อ้าวไม่ได้เล่นน้ำเหรอ
อุ้ยกิน
ใช่เราจะไปกิน hiend ชากัน
อ้าวเหรอ
ไปเร็วตอนนี้เนี่ยเราเปิดร้านชานมไข่มุก hiend ชาสาขาแรกธุรกิจแรกของชีวิตของเรานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเจ๋งไปเลยสาขาแรกเรานะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นณตลาดต้นตาลนะครับใครที่มาเที่ยวเนี่ยอย่าลืมแวะไปอุดหนุนด้วยแต่ตอนนี้เรามาออกบูธด้านนอกมีพ่อค้าเป็นบอลและเสี่ยปื๊ด
ยินดีต้อนรับครับทุกคน
มาแล้วปื๊ดก็ได้จ้ายินดีต้อนรับ
เอาเมนูอะไรดีอะ
เอาเมนูอะไรดีนะ
เอาอะไรครับเอาอะไร
หลากหลายเมนูมากโอ้เอาชานมแล้วกัน
เอา
สั่งมาสั่งมา
เอาชานมแก้วหนึ่งครับพ่อค้า
เอ๊ะ โอเคโอเค
เอาเหมือนอู
เอาชานมสองครับ
เอาโกโก้ค่ะ
ชานมสองโกโก้หนึ่งครับพ่อค้าแม่ค้า
แม่ค้านะคะ
สูตรของเราดีแน่นอนอร่อยทุกคนแน่นอนครับ
ไม่มีสโลแกนไหมครับของเราสโลแกนยังไงอ่ะจะขายเรา
สโลแกนของเราคืออะไรปากลำบากตูด
โอ้ย
ใช่
พี่ก็พูดไปร้านเราอ่ะคนกินตายเอ้ยคนขายรอดคนขายรอด
ทำไมทำไมสโลแกนมันแปลกๆอ่ะ
น่ากลัวว่ะ
มีสโลแกนดีๆไหมครับเสี่ย
มี
อะไรอ่ะ
กินแล้วสบายตูดว่านมบูดทุกวัน
อย่างนี้ธุรกิจของผมมันพังนะคุณพูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะแก้ให้หน่อยแก้ให้หน่อย
คำแรกถูกใจคำต่อไปติดคอ
อาแม่ ร้านมันจะเจ๊งแล้วพี่ก๊อตอย่าให้เสียชื่อ
ฮะ ชานมร้านเนี้ยใบชาดีไข่มุกดีแต่ขายไม่ดีขายไม่ดี
เออ เออ ทำไมต้องพูดกระทบจิตใจชาโคตรหอมอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
เป็นไงครับเป็นไงเฮ้ยเฮ้ย น้ำแข็งยิ่งมีจำกัด
ได้โอ้เสียดาย
เฮ้ยไม่ได้เอาแก้วใหม่เลยได้ไหมครับคุณพ่อค้าอย่าบอกนะว่าหลังร้านก็ทำแบบเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เป็นมุกอันนี้เป็นมุก
อย่าเลิกลากดิอย่าเลิกลากไม่เอาไม่เอาแก้วแรก
หุย
อย่าน้ำลายสออย่าน้ำลายสอบอกแล้ว
ไม่เคยเห็นชานมไข่มุกที่ไหนที่น่ากินขนาดนี้เลยแล้วเราสามารถที่จะใส่ไข่มุกไว้จริงๆแล้วมันจะใส่ด้านล่างนะครับแต่ด้วยความที่เราลืมหลอดมาใช่ไหม
อันอันนี้
ใช่
เวลากินก็จะยกซดไงครับผมมาออกบูธนะครับตักฟรีได้เลยบุฟเฟ่ได้เลยครับไข่มุกอ่ะ
โอ้โห
แต่แต่อย่าอย่าเยอะนะครับเดี๋ยวขาดทุน
เรียบร้อยครับผมกับเมนู hiend ชาของพวกเราแต่ไม่มีแล็กซีนด้านบนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องมีหลอดแต่เขาลืมมาหลอดมาผมก็เลยไม่แล็กซีนแล้วก็ลองกิน
ชิมชิมไปหน่อยครับอร่อยเปล่า
อืม
เป็นไงเอาเอาเอาออเดอร์อะไรเพิ่มไหม
นุ่มมาก
ไม่เอาแล้ว
แล้ว
เอาแล้วไปดิเราเนี่ย
ไปดิไปกลับดิรออะไรอ่ะ
อ้าวเรากลับโรงแรมกันดีกว่าปะ
ได้เลย
ไอ้เพื่อนๆผมมีคำถามทุกคนคิดว่าการที่จะทำให้โรงแรมเนี่ยมันดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับอะไร
ฮะ ว่า อ่าความหล่อของพนักงาน
ใช่
อะไร
พี่เมีย
ต้องมีสระว่ายน้ำ
มันมีสระว่ายน้ำ
ใช่
มีอะไรอีกไหมที่แบบอยากมีอ่ะ
อาหารอร่อย
จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองความคิดถ้าเกิดทุกคนคิดว่าการมาอยู่แบบนี้เนี่ยมันดีกว่ามันก็จะดีกว่าทันทีอย่างที่ผมคิดเนี่ยมันเข้าใกล้ธรรมชาติมากเวลาเราอยู่เนี่ยเรามองขึ้นไปข้างบนโอ้โห ธรรมชาติได้สรรสร้างอะไรทุกอย่างมาให้หมดแล้วมีเสียงจักจั่นมีเสียงแมลงเยอะแยะมากมายหันไปทางไหนก็คือธรรมชาติโดยรอบรับรู้ถึงธรรมชาติยังมันต้องรับรู้อยู่แล้วแหละขนาดขายังอยู่ธรรมชาติ
รู้แล้ว <laughs>
โอ้โหดูสิขนาดนอนอ่ะยังได้กลิ่นหญ้า ตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่ที่เราจัดสรรแล้วนะครับเราจะทำจุดนี้เป็นห้องฟิตเนสเราสามารถที่จะวิดพื้นหรือว่าทำโยคะและที่สำคัญมีการลำกระบองให้ทุกคนดูด้วย และที่โรงแรมของเรามีแขกด้วยครับเพื่อนๆครับว้ายน้องตักกะแตนยังมาเลยธรรมชาติสรรสร้าง
ไอ้ปีเตอร์นายอยู่ที่นี่มานานหรือยังนะ
นานแล้ว
นานแล้วเหรอ ไปเถอะ
โอ้โหนี่เพื่อนนายมันขึ้นมาบนเตียงแล้วหมดแล้วแมลงเริ่มสรรสร้าง เห็นเห็นตัวอะไรยังเฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดเรามาโรงแรมแบบนี้ถ้าเกิดเป็นหนึ่งบาทเราสามารถเก็บตังค์ที่เหลือไปเที่ยวต่างประเทศได้นะ
ยังเลย เฮ้ยเฮ้ยฮะ
ญี่ปุ่นอะ ญี่ปุ่นอะไร
พูดอะไร
พูดอะไรพูดดังๆดิ
ปวดขี้
<laughs>
มาไปขี้หน่อยดิ
เอาดินี่ไงห้องน้ำเราใหญ่กว้างขวางเลือกได้เลยมีหลายโถมาก
โอ้โห ไม่มีทิชชู่อ่ะ
เอากระดาษทิชชู่ไปเลย ธรรมชาติสั่งสร้างไปเร็วๆรีบไปรีบมานะพี่ก๊อต
เร็วเร็วเร็วรีบไป
ระวังตะขาบด้วยนะผมคิดว่ามันน่าจะมีการเปรียบเทียบแน่นอนว่าโหหนึ่งบาทไม่มีแอร์งั้นไปนอนแบบสี่ห้าร้อยมีแอร์สบายๆดีกว่าไหมไม่ต้องอยู่อย่างนี้ด้วยลำบากจริงๆแล้วผมมีแอร์ธรรมชาติครับเราสามารถที่จะพัดแบบนี้โห
เย็นไหม
ไม่เย็นเลยแต่เราก็ยังมีตัวช่วยเราสามารถรอน้ำฝนจากฟ้าได้ฝนลงมาและเราสามารถดื่มน้ำได้ด้วย
อันนี้น้ำฝนน้ำเยี่ยวเนี่ย
ผมสดชื่นอย่างบอกไม่ถูก สนุกไหม
สนุกเลย
เรามีห้องฟิตเนสแล้วเรามีห้องน้ำแล้วเรามีแอร์แล้วแอร์ใบพัดนะครับแล้วเราก็มีน้ำแล้วเราขาดอะไรเราขาดอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูเสบียงนะครับที่เราเตรียมมาว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ มา
พี่เมย์เตรียมอะไรมาบ้างผมให้พี่เมย์โชว์ก่อน
ได้เลย
ว้า
ว้า
โอ้ย
ว
ว
ขนมเต็มเลย
ว้าวพี่เมย์เอาขนมมาเพียบเลยนะครับและเราจะมีน้ำตาลเพิ่มพลังนั่นก็คือเยลลี่พี่เขาถูกใจสิ่งนี้
ใช่แล้วแต่ห่อเล็กไปไหม
เป็นยังไง อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้แล้วได้กินเยลลี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ยพี่กรณ์กินเยอะเกินมันอ้วนมากแล้วไม่ไหว
หายแล้ว
โอ้ยไม่ดีไม่ดีไม่เอาโอเค
ดี
โอ้ผมจะบอกให้นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่พี่เมย์เอามาเนี่ยมันเป็นขนมวิ่งในการเอาชีวิตรอด
โอ้
นี่มันอาหารของทหารหรือเปล่า
ใช่
แต่ละอย่าง
ใช่เหรอ
ใช่
ใหม่ผ้ามันโบราณมากเลยอะแต่ที่มันพีคก็คือขนมทาโก้นี้เราสามารถที่จะกินแทนข้าวได้เพราะว่ามันเป็นแป้งธัญพืชนะครับแล้วก็มีซอสเราไม่ต้องหุงข้าวในที่นี่
ดีเลย
ใช่เพราะเราสามารถกินอันนี้ได้เลย
ใช่เฮ้ยแต่เรามีของหวานเลยนะ
โอ้ยอยากกินแล้วอ่ะ
เฮ้ยเรายังมีข้าวอยู่พี่เมย์พกมาด้วยมีอะไรอีกอะ
เฮ้ยเราต้องมีของหวานเติมชีวิตนะ
เติมพลังไม่ใช่เติมชีวิต
เออเติมพลังให้อาอูด้วยนะนี่ ไอติม
มันจะไม่ละลายแล้วเหรอ
ลองเปิดดู
และนี่คือไอติมที่
<laughs> เป็นครีมหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อีกอย่างที่มีประโยชน์นี่กระดาษทิชชู่ไว้เข้าห้องน้
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ำฮะ
แล้วทำไมเมื่อกี้ก็ได้ใบไม้อ่ะ
เออ
เออลืม
โอ้โห
เอา อาหารของพี่เมย์ผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีหลายอย่างมากเลยเดี๋ยวเรามาดูเสบียงของผมว่าว่ามีอะไรบ้าง
โอ้โห
โค้กซีโร่เล่เล่แล้วคาเน่โค้กซีโร่ขวดเล็กสองเพราะว่าของผมมันขวดใหญ่คนเดียวเยลลี่ใจตรงกัน ผมอยากจะบอกทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ด้วยกันว่าที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่ไม่อันตรายนะครับที่นี่คือต้นต้นของป่าถ้าเราเดินตรงไปในป่าอีกนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นภูเขาและในนั้นจะมีกวางหมูป่ารวมถึงสุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกกินเนื้อนะครับไม่ได้กินผักเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์ในการเอาชีวิตรอดนั่นก็คือไฟฉายคนละอัน
ว้า ว ไงอ่ะ โอ้โห
ผมได้เตรียมมาแค่สองอันเพราะตอนแรกผมคิดว่าผมจะมากับพี่เมย์สองคนแต่พี่ก๊อตมาด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะสามัคคีกัน
ได้
และอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีก็คือกองไฟ
โอ้เออ
นี่คือหัวเชื้อเพื่อไล่สัตว์ป่าสัตว์มีพิษทุกอย่างให้ออกจากแคมป์หนึ่งบาทของเราอ๋อไม่ใช่แคมป์สิโรงแรม
<laughs>
อย่างที่พวกเรารู้กันนะคะว่าเราก็ต้องอยู่กันคืนนี้เราก็ต้องหาฟืนหาไฟหาไฟหาฟืนเพื่อที่จะมาก่อไฟก่อฟืน
ไม่เราต้องพูดว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับและในค่ำคืนนี้เนี่ยมันอาจจะมีสัตว์มีพิษออกมาหรือว่าสัตว์ตัวให ที่มันอาจจะทำร้ายเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องช่วยกันสามัคคีเพื่อหาฟืนมาก่อไฟแล้วหาไฟมาก่อฟืนและหาฟืนเพื่อความปลอดภัยและปลอดภัยเพื่อความปลอดฟืน
ชอบเฉย
ถ้าทุกคนอยากเห็นไวโอเวอร์แบบนี้นะครับไปติดตามที่ช่องเพพิงได้เลยนะครับทุเรศทุลังมากเลย ไปเราไปหาฟืนกัน
โอ้ เราเอากองนี้เลยไหม
เราจะ
จุดจุดไฟใส่เชื้อเพลิงแล้วก็โยนเข้าไปโทษช่วงชัชวาล
เราก็ไม่ต้องหาอะไรไง
แล้วต้อง จริงเหรอ
เฮ้ยมันง่ายดีนะ
ก่อกองนี้เลยเหรอ ในพื้นที่แห้งแล้งแบบนี้นะครับมันจะมีเห็ดที่เกิดขึ้นตามขอนไม้ซึ่งที่ผมดูเนี่ยมันเป็นเห็ดพิษนะแต่ถ้าเกิดเรามั่นใจว่ามันเป็นเห็ดพิษเราจะไม่กินแต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจแล้วเราต้องเอาชีวิตรอดจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเห็ดเนี่ยมาลองอมดูถ้าเกิดลิ้นเราชายังไม่เกินถ้าลิ้นชาแสดงว่ามันมีพิษใช่
เอาอันใหญ่ไหม
ฮะ
อันใหญ่สุด
โอ้โหไม่แต่วันนี้เรามีเสบียงครบแล้วผมแค่บอกเฉยๆไปหากิ่งไม้กันได้แล้ว
ทาลิปมันไหม
เอา เฮ้ยก็จะขยับเดี๋ยวขยับ
อะไร
อยู่นิ่งๆจริงๆ
อย่ามาแกล้ง อะไร
อุ้ยเชี่ยสไปเดอร์แมนพี่ก๊อต
何？お前はもう死んでいる。
สไปเดอร์แมนว้ายมีแมงมุมด้วยอูบอกแล้วมันมีสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมันกัดบางตัวมีพิษอันนี้ผมไม่รู้มีไม่รู้มีพิษไหมนะครับไปลูกไป
เฮ้ย
อุ้ยเยี่ยมโดดได้ด้วยแล้วเรานอนคืนนี้เราจะรอดไหมเนี่ยไปว้ายเราเดินโต้มาจากโรงแรมนิดนึงนะครับและเราจะเจอกับบ้านล่องหนที่เราเคยมาใช้ชีวิตอยู่และตอนนี้เหมือนมันโดนฝนแล้วก็พายุฤดูร้อนถล่มจนพังพินาศแล้วอ่ะที่กระจกมันตกลงมาหมดเลยนะครับไม่มีใครมาทุบไม่มีใครทำพังนะครับมันอยู่หลังป่าแสดงว่าอากาศตอนฤดูร้อนเนี่ยมันร้อนมากแล้วคราวนี้มันก็สลับกับฝนนะครับพอเนี่ยมันโดนไม้เพื่อมันถล่มวูบลงมาเลยดีนะตอนนี้เราไปอยู่บนนี้เราไม่ร่วงลงมาพี่เมย์
เฮ้ย
โอ้ถ่ายคอนเทนต์นี่บ้านหักเห
อะไรเหรอ
บ้านหักเห
โอ้โห นี่แหละครับคือบ้านต้นไม้ล่องหนของเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปสร้างใหม่ไปกันเถอะ
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศเป็นไปกันที
ใครก็ได้ที่ไม่ให้
โอ้ยแรงอ่ะ
เรามีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันในโรงแรมเพียงคืนละหนึ่งบาทเท่านั้นซึ่งแสดงว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่คุ้มค่าที่สุดและ adventure ที่สุดแน่นอนเราต้องเอาชีวิตรอดจากสัตว์มีพิษไม่พอในจะเจ้าที่เจ้าทางอีก Oh my god we got fight baby โว้พลังไฟของข้าร้อนหลังไหม
ร้อนกว่าเดิมอีกโอ้โห
ร้อน แต่ไม่เป็นไรเพื่อความปลอดภัยของเราเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่อาหารของผมนี่อันนี้เราจะแบ่งกันกินนะครับช่วยกันแกะแล้วก็มาจุ่มกันตรงกลางโอ้ยผมพี่ก้อนมีคนเดียวที่มีข้าวปั้นน่ะ
เออ ข้าวปั้นสาหร่าย
ฉีกซองอันนี้มา
อุ้ยหอมอ่ะอะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ยนี่มันดีจังเลยอ่ะ
อร่อยมาก
มันมันเหมือนคล้ายๆกับโปเตโต้ปกตินี่หว่ามันไม่ใช่อาหารทหารอะไรเลย
เฮ้ยขอลองชิมหน่อย
อุ้ยอร่อยจัง
ใช่
เข้มมากอ่ะ
เออ
รู้ไหมว่าของนี้ปกติที่ไทยเขาขายกันยี่สิบสามสิบใช่ไหมพวกเลพวกอะไรอันนี้มันเจ็ดสิบกว่าบาทมีข้าวเย็นเราก็จะเป็นขนมนะครับซอสลงไปโอ้
โอ้ยฉ่ำมาก
ทำว้าว Oh my god yes baby
จุ่มไปเลย
มีเจ๊กับทาโก้ baby แล้วเราก็จะกินกันนะครับนี่
โอ้ยฟินอ่ะ
เหมาะกับกินกับแล้วก็ดูหนังนะครับอันนี้ก็โตใจมา ขอเปิดนะ
เอาเลยเอาเลย
โอ้โห กินมาแล้วครึ่งหนึ่ง
อืมอร่อยมากแม่ขอราคามาครับสามคำ
ได้ละ
อืมเมื่อกี้เหมือนตอนเด็กกับที่ที่ใส่เหรียญไอ้นั่นน่ะเออ
อืม เนี่ยเป็นเล็บแล้วก็ลำไทย
สมัยก่อนผีนางรำมันดังมากแล้วเราก็แบบใส่เล็บแล้วก็กิน
อร่อยมากคือเราหิวอ่ะ
หิวมากนี่ข้าวเช้าเรานะครับ โอ้โหแม่งยุงเยอะมาก เอาสู้มันดิสู้มัน เออดีมากเลยดีมากเลยเออดีมากเลย
เฮ้ย จะโดนหน้าเนี่ย
ยุงเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่ไหวเลย
เพิ่มฟืนให้หน่อยได้ไหมอ่ะมันจะได้ไล่ยุงพูดขนาดมีไฟยุงยังมาเลยอ่ะ
ใช่
เจ๊คนแมนเย้เพิ่มฟืนเย้แมนการ์ดแข็งแกร่งสตรอง หนูดันมากเลย ใช่
ถ้าเขาทำไป
ใช่ พอตกดึกมาเนี่ยยุงป่าเริ่มออกหากินนะครับแล้วมันตัวโคตรใหญ่มันจ้องจะกินเลือดเรานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเติมฟืนอยู่ตลอดเวลาเพื่อเป็นการไล่ยุงโอเคถึงเวลาเข้านอนกันแล้ว ว้าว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 
อะไร
แมลง
อ๋อ
เอาล่ะทุกคน
ฮะ
ตอนนี้มืดแล้วนะเราลองฟังเสียงแมลงตอนกลางคืนดูมันดังมาก บรรยากาศที่แปลกดีไหม
แปลกมากไม่เคยไม่เคยมาก่อนในชีวิตนี้ตื่นเต้นมีใครอยู่ข้างหลังไหมเนี่ย
เรามีกองไฟตรงนั้นนะครับพี่ก๊อตดูด้านขวาไว้ความปลอดภัยส่วนผมจะดูด้านซ้ายพี่เมย์
ได้เลยเดี๋ยวพี่ดูให้
ส่วนผมปลอดภัยมากเพราะว่าผมอยู่ตรงกลางนะครับทุกคน
ใช่โอ้
ทำไมเอาหูได้เปรียบล่ะ
มันอาจจะโผล่มาข้างใต้นี้ก็ได้
โอ้โห เพราะงั้นเราต้องทำการตรวจสอบกันหน่อยครับพี่ก๊อต
ได้
ดูบรรยากาศโดยรอบว่ามันเป็นยังไงบ้าง
โอ้
เฮ้ยของอู๋มันไฟฉายแรงกว่าเยอะมากเลยอะ
ใช่
ออกไปข้างบนนี่
โอ้โห my god
ช่วยกันดูหน่อยว่ามีงูหรืออะไรไหม
โอ้โห
ถ้ามันตกใส่หัวนี่อันตรายมากเลยนะแล้วกิ่งไม้พวกนี้ก็ดูจะแข็งแรงอยู่นะครับดูไม่ได้มีท่าจะล้มเพราะเวลาอยู่ในป่าเราต้องเลือกต้นไม้ที่มันแข็งแรงนะครับไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้ที่มันแบบว่าเปราะบางอ่ะมันล้มใส่หัวเราคอหักตายได้เลยนะทางนู้นเป็นอะไรยังไงไหม
ไม่มีอะไรเลยปลอดภัย
แล้วแม่มาเบียดอาอูทำไมเนี่ย
เอา
เตียงมันก็มีตั้งเยอะอย่าขยับไปดิ โอ้ยมาแอบแตะเอาแตะอ่างคนอื่นเลย เฮ้ย
วายวายหน้าไม่อายวาย
เฮ้ยโอเคตรวจสอบกันเลยเดี๋ยวเราจะเข้านอนกันแล้ว
ไม่น่ามีอะไรนะ
ใต้เตียงอูมีอะไรไหมเดี๋ยวอูใต้ดูใต้เตียงพี่ก๊อตใต้เตียงอูอ่ะอุ้ยมีมีมีแมลงแมงมุมตัวเล็กตัวหนึ่ง
ไม่มี ฮะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อย่าดูถูกตัวเล็กนะบางทีพิษมันแรงโหด้านหลังน่ากลัวมากนี่คือหัวเตียงเรานะครับหัวเตียงแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
Amazing
ผมคิดว่าไม่น่าจะมีตัวอะไรกล้าเข้ามานะครับทางนี้เนี่ยเป็นทางภูเขาซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีกองไฟอยู่ป้องกันไว้ไม่มีใครเข้ามาแล้วเราใช้ขอนไม้ที่ใหญ่มากอยู่ได้เป็นชั่วโมงนะครับก็ให้เติ ติมเรื่อยๆผมจะทำการอย่างนี้ไว้ปึ้มเปิดไฟแบบนี้ไว้เพื่อให้รู้ว่ามีคนอยู่นะครับเข้านอนกันเลยไหม
นอน
พี่ก๊อต
นอนนอน
เป็นยังไงกับโรงแรมหนึ่งบาท
ไม่เคยดื่มด่ำอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย
ชอบสุดๆเลยอ่ะมันบอกว่าหาไม่ได้ที่ไหนเลยนะนอกจากที่นี่ที่เดียวเลยนะ
โอ้โหมันเป็นอารมณ์แบบบ้ามากเลยนะเอาเตียงมานอนกลางป่า
ไม่มีใครทำเลยนะ
ขาดพัดลมอ่ะ
ไม่ต้องมีพัดลมโอ้โหอากาศเย็นดูผมไม่มีเหงื่อสักหยดอ่ะขนาดไม่มีอะไรเลยอ่ะนั่นแสดงว่าอากาศมันดีมากเพราะเราอยู่กลางป่าลึกเลยนะครับทำไมถึงรู้สึกปลอดภัยแปลกๆอาจจะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันสามคนหรือเปล่าเพราะมันอยู่เยอะแล้วมันรู้สึกอบอุ่นนะครับ
ใช่ แล้วถ้าอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้โหอยู่คนเดียวหลอนไหมลองจินตนาการว่าเรานอนอย่างนี้คนเดียวดิโอ้โห
ก็อยู่คนเดียวไหม
น่ากลัวน่ากลัวถ้าคนใดคนหนึ่งได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบอกก่อนนะว่าอย่าทักเพราะครั้งที่แล้วที่อุมากับพี่เมย์พี่เมย์จำได้ไหมว่าเราได้ยินเสียงเดินแล้วก็ไอ้ที่ด้านล่างที่มันสั่นอ่ะผมจะบอกทุกคนก่อนว่าถ้าเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆอย่าทักเด็ดขาดเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยที่เรามานอนบ้านล่องหนบนต้นไม้อ่ะมันเกิดเหตุการณ์เราได้ยินเสียงเดินชัดมากๆจำได้ไหมตอน ไอ้บอสเหรอ แล้วก็มีการสั่นของด้านใต้ทั้งที่มันอยู่บนต้นไม้แต่มันสั่นได้ยังไงไม่รู้แต่พี่ก๊อตไม่อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่ก๊อตจะไปฉี่พี่ก๊อตต้องระวังดีๆนอกจากสัตว์มันจะมีสิ่งลี้ลับที่พี่ก๊อตมองไม่เห็นนี่ผม
ได้ ใช่สั่นเอง
ได้
พูดจริงๆมันเป็นเป็นการนอนที่ extreme พอสมควรแต่มันเป็นโรงแรมเพียงแค่หนึ่งบาท
หนึ่งบาท
นอนไหม
นอน
นอนดิ ง่วงแล้วเนี่ยเหนื่อย
<laughs>
มาถึงตอนนี้เอาแล้ว
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> ไปกันแล้ว
ธรรมชาติจริงๆฟินเนาะ
ใช่หอมไหม
โอ้ ได้กินธรรมชาติมากเลยโอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมกระทืบไลค์ แมลงสาบ แมลงสาบป่าครับทุกคน Holy fuck Holy shit ไปไกลเฮ้ยบินมาทำไมเฮ้ย